ครัวเตยหอมสวัสดีครับ วันนี้เอาเคล็ดลับดีๆมาฝากกันครับ คลิปนี้เหมาะสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ทุกท่านครับสำหรับท่านใดที่เป็นเชฟแล้วกดผ่านได้เลยนะครับสำหรับเคล็ดลับดีๆวันนี้ครับเป็นวิธีการเจียวกระเทียมยังไงให้กรอบนานครับแล้วก็ไม่เหม็นหืนด้วยนะครับวิธีนี้สามารถเก็บไว้ได้นานครับรับประกันได้เลยว่ากรอบหอมอร่อยกว่าท้องตลาดแน่นอนครับวัตถุดิบเรามีแค่กระเทียมปอกเปลือกครับวันนี้ผมทำ1 กิโลครับเพื่อมาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่เห็นคลิปนี้เป็นคลิปแรกครับครัวเตยหอมนำเสนอเกี่ยวกับเมนูอาหารตามสั่งครับทำได้ขายจริงทุกเมนูนะครับเพื่อนๆสามารถนำไปต่อยอดได้นะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้ครัวเตยหอมด้วยนะครับเราไปดูวิธีการทำกระเทียมเจียวสูตรนี้ได้เลยครับอันดับแรกให้เพื่อนๆนำกระเทียมของเราทั้งหมดครับใส่ในโถปั่นได้เลยนะครับ หลังจากนั้นครับให้เพื่อนๆใส่น้ำเปล่าลงไปครับกะเอาให้ประมาณท่วมกระเทียมของเรานะครับ หลังจากนั้นครับปิดฝาโถปั่นได้เลยครับเราจะใช้เวลาปั่นประมาณ 3-5 นาทีนะครับหรือจนกว่ากระเทียมของเราจะละเอียดครับ หลังจากที่เราปั่นละเอียดแล้วครับให้เพื่อนๆหาภาชนะใส่นะครับเดี๋ยวเราค่อยมาทำขั้นตอนต่อไปครับ ในระหว่างนี้ครับให้เพื่อนๆเตรียมผ้าขาวบางไว้1ผืนนะครับกระชอน1อันครับเพื่อนๆสามารถทำตามคลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ให้เพื่อนๆเทกระเทียมของเราลงในผ้าขาวบางครับเราจะบีบน้ำออกให้หมดนะครับหลังจากนั้นครับม้วนผ้าขาวบางเข้ามาหากันครับแล้วเราก็บีบน้ำออกให้หมดนะครับออกให้หมดเลยนะครับอย่าให้เหลือน้ำแม้แต่หยดเดียว หลังจากที่เราบีบน้ำออกหมดแล้วครับเราก็ใส่ถาดไว้นะครับเดี๋ยวเราค่อยมาทำรอบที่2ครับ สำหรับรอบที่2เราก็ทำเช่นเดียวกันนะครับบีบน้ำออกให้หมดครับเสร็จแล้วเราค่อยไปทำขั้นตอนต่อไปครับในระหว่างนี้ครับเปิดไฟตั้งกระทะรอได้เลยครับกะน้ำมันให้ท่วมกระเทียมของเรานะครับ10 นาทีแรกครับเราจะใช้ไฟกลางค่อนข้างอ่อนในการทอดนะครับไม่ต้องรอให้น้ำมันร้อนนะครับใส่กระเทียมของเราลงไปได้เลยครับเราจะใช้เวลาในการเจียวประมาณ 20-25 นาทีครับแล้วแต่ปริมาณกระเทียมของเราครับช่วง10 นาทีแรกนะครับเป็นช่วงที่ยากมากๆครับ ก่อนที่กระเทียมของเราจะลอยขึ้นมาครับให้เพื่อนๆคนตลอดเวลานะครับอย่าปล่อยกระเทียมทิ้งไว้เฉยๆมิฉะนั้นกระเทียมของเราอาจจะติดก้นกระทะครับแล้วก็ไหม้ได้นะครับ หลังจากที่เราเจียวมาได้ประมาณ10 นาทีครับกระเทียมของเราเริ่มลอยขึ้นมาแล้วครับตอนนี้ก็ไม่จำเป็นต้องคนตลอดเวลาแล้วนะครับแต่ก็ยังคนอย่างสม่ำเสมอนะครับห้ามทิ้งกระทะไปไหนเด็ดขาด หลังจากที่เราเจียวมาได้ประมาณ15 นาทีครับกระเทียมของเราลอยขึ้นมาหมดแล้วครับไม่จำเป็นต้องคนตลอดเวลาแล้วครับนานๆคนทีหนึ่งก็ได้ครับ เข้าสู่นาทีที่ 20 ครับ กระเทียมเจียวของเราเหลืองสวยมากๆครับ เหลืองสวยขนาดนี้เป็นอันว่าใช้ได้ครับ 1 นาทีสุดท้ายให้เพื่อนๆเร่งไฟให้แรงๆเลยนะครับ ก่อนที่เราจะตักกระเทียมขึ้นครับ เรียบร้อยครับ กระเทียมเจียวของเราเหลืองสวยมากๆครับ เหมือนกับเชฟโรงแรมใหญ่ทำกันเลยนะครับ ผึ่งลมให้แห้งครับ ใช้ทิชชู่รองก็ได้นะครับ สูตรนี้เก็บไว้ใช้ได้นานครับ รับรองเลยว่ากระเทียมเจียวของเรากรอบนานแน่นอนครับ ไม่เหม็นหืนด้วยครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ครัวเตยหอมด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ